แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม 2566 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสที่ 4 วันนี้ 5 พฤษภาคมมีการโอนแล้วนะคะ ธ.ก.ส.ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะคะ โดยได้โพสต์อัปเดตว่าสมาชิกท่านใดเงินเข้าแล้วบ้างครับนะคะ แอดก็ไปดู ความคืบหน้าสำหรับการโอนเงิน แล้วก็มีหลายท่านที่มาแชร์ข่าวดีกันนะคะว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีของตนเองแล้วหลายๆท่าน และหลายๆท่านยังไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชี สืบเนื่องมาจากว่า ระยะเวลาในการเดินเรื่องหรือดำเนินขั้นตอน และที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจแปลงนะคะ ว่าเร็วหรือช้าก็จะขึ้นอยู่กับส่วนนี้ด้วย และก็จะขึ้นอยู่กับต้นทางปลายทางว่าเร็วช้านะคะ มีอยู่หลาย ก็อาจจะมีอยู่หลายๆขั้นตอนที่อาจจะช้าอาจจะเร็วนะคะ ถ้าใครเช็คสถานะแล้วได้รับสิทธิ์ก็รอนะคะ แอดเป็นกำลังใจให้ดูยอดจำนวนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับการทยอยโอนในวันนี้ 5 พฤษภาคมนะคะ ไปดูของเดือนตุลาคม 2565 นะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง 113,716 ราย เจ้าของสวนอย่างเดียวนะคะ 12,725 ราย กรีดอย่างเดียวอยู่ที่ 11,335 ราย รวมเดือนตุลาคมนะคะ 137,776 ราย เดือนพฤศจิกายน 65 นะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง 113,716 ราย เจ้าของสวนอย่างเดียวนะคะ 12,725 ราย กรีดอย่างเดียว 11,335 ราย รวม 137,776 ราย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนทำไมยอดเท่ากันเนื่องจากคือเขาคิดเป็น 2 เดือนเนี่ยรวบเป็นยอดเดียวเนื่องไหมคะ เพียงแต่ว่าแอดแยกมาให้ดูของตุลาคมและพฤศจิกายน